ตอนนี้แนนอยู่ที่อ่าวพร้าวแล้วนะคะทุกคน น้ำทะเลช่วงนี้แบบว่าสวยมากใสแบบว่าเห็นหินเห็นทรายข้างล่างเลยค่ะ น้ำทะเลบุฟเฟ่หมูกระทะค่ะทุกคนหัวละสองร้อยห้าสิบ ร้านน่านั่งเยอะมากเลยค่ะ นู่นก็อีกไปจนสุดสุดเลย ตอนนี้แนนอยู่ที่ท่าเรืออ่าวพร้าวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรถไปนั่งเรือเพื่อที่จะไป Koh Samet มาจากพัทยาค่ะหนึ่งชั่วโมง ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ไป Koh Samet ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลงเรือกันค่ะ ถ้าเหมาเรือไปลำละ สองพัน บาทนะคะ ถ้าลำใหญ่ก็ สี่พัน ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปค่ะ เดินทางกันค่ะ ใช้เวลา สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวรถโรงแรมก็จะมารับค่ะทุกคนถึงท่าเรือแล้ว นางยักษ์ ถึงแล้วค่ะ ติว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  ยิฮิว คนเยอะเหมือนกันค่ะ
ให้ผมก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ของพี่มากี่ท่าน
คนไทยสี่สิบต่างชาติสองร้อย โอเคค่ะ ไกลไหมคะจากนี้ไปโรงแรม
ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีครับ
อ๋อ นั่งรถต่อประมาณสิบห้านาทีนะคะ ออกจากท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะขับไปโรงแรมค่ะ ร้านอาหารนะคะ ทรายแก้วบีชรีสอร์ท is right there. เห็นน้ำทะเลใสๆแล้ว คนไทยมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะช่วงนี้ นั้นต้องนั่งไปอ่าวพร้าวนะคะ โรงแรมที่พักอยู่ที่อ่าวพร้าวค่ะ นั่งนั่งรถไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะโคลงเคลงหน่อยขึ้นขึ้นลงลงเขาค่ะ เหมือนเหมือนถนนบนเกาะกูดอะไรอย่างนั้นเลย ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เรามาจากอ่าหาดทรายแก้วนะคะ ท่าเรือเขาอยู่ที่หาดทรายแก้ว ปื๊ดถึงแล้วค่ะทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอ่าวแล้วค่ะ นะเห็นไหม เออิวอ่าวพร้าวอ่าวพร้าวค่ะอุ้ยสวยตอนนี้น้ำขึ้นค่ะทุกคน เดี๋ยวเช็คอินเสร็จนั้นจะพามาว่ายน้ำ โอเคค่ะ ถึงแล้วค่ะ เลอวิมาน เขาเป็นที่พักติดทะเลค่ะทุกคน หน้าที่พักก็คือทะเลเลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือส่วนของล็อบบี้นะคะ ว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นมุมอาหารเช้าค่ะ ได้ห้องพักแล้วค่ะ จองไว้เป็น sea view ค่ะทุกคน สวยมากเลยอ่ะ อ่า นวดตรงนี้ได้ด้วย นั่นค่ะ อุ้ยชอบ ติดกับตรงนี้เขาจะมีสวนผักออร์แกนิกค่ะ The garden here organic พักห้องข้างบนตรงโน้นนะคะ เดินเดินเดิน ตรงนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะคะ ได้วิวนี้ค่ะ สวยเหมือนกัน น่ารักจังเลย มีผลไม้ welcome อ๋อ ตรงนี้เขาจะเป็นตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ นี่มี beach bag มีเซฟให้ มีกระจกน่าสนใจ แล้วก็ shower มันเหมือนกับ open shower แต่มันไม่ใช่ค่ะทุกคน ทุกคนคะเป็นการเข้าใจผิด ห้องนี้คือห้องที่จองไว้ แต่ว่าเดี๋ยวแนนเปลี่ยนอัปเกรดไปอีกห้องหนึ่งค่ะ ห้องยังไม่เสร็จ ลงหาดกันค่ะ เดี๋ยวห้องเสร็จเดี๋ยวพนักงานเขาก็ย้ายไปให้ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ คนโดยมากเขาเช็คเอาท์กันแล้ว ดีจังเลย เราได้ทั้งสระเป็นของตัวเอง ว้าว นี่ค่ะทุกคนค่ะ ถึงหาดแล้ว เดี๋ยวรอน้ำลงหน่อยนึงก็จะเจอหาดค่ะ จะสวยกว่านี้แนนว่า ตอนเย็นคงบรรยากาศดีมากๆเลย สวยมากเลยค่ะ น้ำใสมากเลยที่นี่ ใสที่เป็นส่วนของอ่าวพร้าวนะคะ อ่าวพร้าวรีสอร์ท อาหารไทยที่นี่เขาอร่อยค่ะ ดูสิดูสิ อืม น้ำใสทะเลสวยค่ะทุกคน อ่าวไม่กว้างค่ะ โน่นอ่าวพร้าวรีสอร์ทก็คืออยู่สุดท้ายเลยค่ะ แนนจะพาไปดูห้องที่แท้จริงที่แนนได้ว่าได้ตรงไหน คนละฝั่งนะคะกับที่เราไปเมื่อเช้า เมื่อเช้าเราไปทางฝั่งโน้นค่ะ แต่นี่ห้องนี้อยู่ฝั่งนี้ ชื่อว่า Premier Ocean Hillside เก้าศูนย์สอง ว้าว ห้องสวยค่ะ มีผลไม้ด้วย มีเหมือนกันกับห้องเมื่อเช้าเลยค่ะ ก็ถึงตะกร้าชายหาด ห้องน้ำค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นฝั่งห้องน้ำค่ะ ฝั่งเข้าห้องน้ำ นี่ shower ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเต๊ะๆสวยค่ะ มาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวแนนจะพาเดินออกไปดูระเบียงค่ะ มีที่นั่งสองที่แล้วก็มีอ่างให้ด้วย มองไปก็เห็นทะเลค่ะ สวยมากตรงนี้วิวสวยมากเลย so beautiful oh my goodness so beautiful ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวแนนจะเรียกรถไปหาดทรายแก้ว ไปที่หน้า front เลยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเรียกให้ ดีค่ะ ไม่เจอฝนแดดดีมากเลย หาดทรายแก้วเขาจะอยู่ตรงแถวท่าเรือค่ะ ทางที่เราขึ้นเรือ ไปดูว่าเขามีร้านอะไรเปิดมั่งนะคะ ด้านหลังแนนตรงนี้เขาเป็นสปานะคะ ไปสองร้อยกับสองร้อย สิบนาทีสิบห้านาที กี่คนคะ ดูคนเดียว เอาลำเลยค่ะวันนี้ไปคนเดียว ปะปะปะถึงแล้วค่ะ ตรงนั้นทางลงหาดนะ เดี๋ยวแนนจะพาเดินไปตรงช้อปปิ้งพวกนี้ ฮ่าฮอนฮอนอย่าชวน
ไม่เอาไหม
ร้านค้าก็ปิดกัน ถ้าเดินไปตรงนี้ก็คือไปท่าเรือค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาดกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทางเดินลงหาดก็จะมีร้านขายของเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำ เห็นแล้วค่ะทะเลสวยสวย Look at the sand.
Saw you walking by today
A lot more people here on this beach,
with the sunset in your eyes.
like
I couldn't find the strength to say
wow, the white sand.
what was running through my mind. I couldn't help but notice me staring with that awkward smile.
อื ม หาดเขาสวยมากเลยค่ะ หาดทรายแก้วนะ แนนว่าสวยสะอาด
From the other side of Thompson Street.
สุดหาดตรงโน้นนะคะ ก็จะมีร้านให้นั่งเก๋ๆหลายร้านเลยจนสุดโน้นเลยค่ะ กลางคืนน่าจะสวยมากๆเลยค่ะที่นี่ บรรยากาศดีมาก แต่แนนไม่ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวมาสักประมาณเนี่ยถ่ายเสร็จเดี๋ยวแนนก็กลับละ
'Cause you looked beautiful in the sunset glow,
This is time like for Thai family to enjoy the beach.
in that sunset
Thai people don't like to be on the sun, so you guys will get to see them like in the evening or in the morning. ดูปลาหมึกเขาซะก่อน เป็น my favorite squid. ไม่ได้ทานค่ะ เดี๋ยวต้องรีบกลับโรงแรมแล้ว เดี๋ยวมันมืด ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะ เจอน้องๆกลุ่มหมูกระทะลำซิ่ง ไหนดูซิซื้อที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นชุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะหัวละสองร้อยห้าสิบเก้า
เป็นเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
อ๋อ บุฟเฟ่หมูกระทะค่ะทุกคน หัวละสองร้อยห้าสิบ ดูสิน้องๆกำลัง enjoy ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันหลังมาต้องมาจัดนะคะ หมูกระทะ ว้าว กลับแล้วค่ะ กลับโรงแรมแล้วค่ะ มืดแล้ว ไม่ได้ทานข้าวที่นี่เลย เดี๋ยวแนนไปดักเรียกรถ
Summer nights, the days were long. You and me we were the only ones. We were holding nothing back from the greatest nights we ever had. Sun lit up the Boulevard, driving slow, dancing in your car,
ยำมะม่วงปูสด แต่ปูคือหมดไปแล้ว
singing along every night.
แล้วก็ปลาทอดน้ำปลาค่ะ หมดไปแล้วด้วย ไม่ได้ถ่ายให้ดู And the taste is like awesome. ได้ยินเสียง นี่ค่ะ ได้ยินเสียงเพลงเหมือนมีดนตรีสด They have live music here not far from the hotel.
Records in your bedroom like the
ตรงนี้อยู่ของอ่าวพร้าวนะคะ เขาร้องอยู่ที่อ่าวพร้าวรีสอร์ทค่ะ โอเคค่ะ Have a good night.
สวัสดีค่ะ
จัดเลยค่ะ จัดเลย กรรมวิธี
ไม่ค่ะสามวันเปลี่ยนทีหนึ่ง
เหมือนปะการังผักกาดนี่ถ้าใครไม่เคยเห็นปะการังผักกาดนะ ดูหน้าตาอาหารเช้านะคะ เดินลงไปก็ลงหาดค่ะ เดี๋ยวแนนจะเลี้ยวขวาออกไป ไอ้นี่ของเลอวิมานนะคะ ที่นั่งตรงนี้ เดี๋ยวเดินไป ถึงตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารบัสค่ะ ร้านอาหารไทย นี่ก็เป็นร้านอาหารค่ะทุกคน มาตรงนี้เขาจะจัดเป็นอ่าที่นั่งเก๋ๆนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีอ่าเป็น prop ให้ น่ารักเชียว ตรงนี้ก็เป็นคีเวล่าโคโค่ นี่สระว่ายน้ำของโรงแรมนี้ค่ะ เข้าไปโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของอ่าวพร้าวรีสอร์ทแล้วค่ะ อารมณ์เขาจะใกล้เคียงกันกับอ่าเลอวิมานเลยค่ะ ขึ้นไปดูสระว่ายน้ำของเขาดีกว่าว่า ประมาณเดียวกับที่เลอวิมาน เขาจะมีพูลบาร์ด้วยค่ะ แต่ไม่เปิด บ้านพักจะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็นี่คือของอ่าวพร้าวรีสอร์ท วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เขาจะมีโชว์ไฟนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นอ่าวพร้าวรีสอร์ทอยู่ค่ะ กว้างมาก ล็อบบี้ค่ะทุกคน ร้านอาหารเขาก็เก๋ไก๋ค่ะ อยู่ติดหาดเหมือนกัน อ่าวพร้าวเขาจะเป็นอ่าวที่ไม่ใหญ่ค่ะทุกคนก็ลงเนินมาตรงนั้นก็ลงก็เลอวิมานอะไรโคโค่สักอย่างที่แนนเดินมาแล้วก็อ่าวพร้าวค่ะ มีสามที่ ไปถึงตรงนั้นไม่ไกลค่ะ ก็คือสุดหาดแล้วก็สุดอ่าวแล้วมันเขาจะเป็นเวิ้งเหมือนตัวยูอะค่ะทุกคนค่ะ ไปดูสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะกลางคืนจะมีเพลงเล่นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ บันไดเขาก็คือกว้างเหมือนกัน หาดเขาก็จะเหมือนกันหมดเลยตั้งแต่เลอวิมานมาถึงอ่าสุดของอ่าวพร้าวนะคะ สุดที่พักอ่าวพร้าว แต่หาดทรายนะคะเขาจะสวยสู้อ่าหาดทรายแก้วไม่ได้ หาดทรายแก้วเขาจะหาดทรายสวยขาวแล้วที่นี่เราได้ความเป็นส่วนตัวหรือเปล่าประมาณนั้นค่ะ หาดทรายแก้วเขาก็จะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนอยู่ใกล้ร้านอาหารสะดวกกว่าค่ะที่โน่น แต่ถ้าคนมาเยอะๆ สามสี่โรงแรมพร้อมกันก็ไม่สงบอะค่ะ แนนว่านะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันอีกทีทริปหน้านะคะ อ่าวพร้าวสวยมาก น้ำทะเลใสมากเลยค่ะนั่งเรือมาถึงท่าเรืออ่าวพร้าวแล้วค่ะทุกคน รอรถมารับกลับกรุงเทพ การไป Koh Samet นะคะ ถ้าเรานั่งเรือใหญ่ที่เขาเป็นตั๋วก็คนละหกสิบบาทค่ะ ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทน่าจะคนละสี่ร้อยนะคะ ใช้เวลาสิบนาทีค่ะ ของแนนเหมาลำไป สองพัน ค่ะ สปีดโบ๊ทจากท่าเรือนะคะ นั่งรถสองแถวไปที่อ่าวพร้าวประมาณสิบห้านาทีค่ะ ไม่เกินสิบห้านาที เขาคิดค่าโดยสารเที่ยวละสองร้อยโอ้ยหมวกเปียก
So let it
ดูความใสของน้ำนะคะทุกคนดูสิ เดี๋ยวแนนจะให้ดู เห็นข้างล่างเลยเห็นหินเลยเห็นไหมคะ ใสมาก
shine, shine, shine on me.
อย่างนี้ค่อยน่าเล่นหน่อย
Let it shine, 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 shine on me. Let it shine, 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 shine on me.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย